สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะเมื่อวานนี้ดาวโจนส์กับกาชาดหลุดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับก็ลงไป ทั้งหมดสามวันแล้วเนาะนะครับก็หลุดวันที่สองเอ้หลุดวันที่สามนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับวันนี้ไม่ปล่อยชุดวินเนาะก็เอาจับ ไปเลยนะครับ กาชาดนะครับก็ให้เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่หกกับเก้า กาชาดหกกับเก้า ก็จะให้หกชุดนะครับก็จะเป็นหกสี่ หกห้า แล้วก็หกหก ส่วนเลขเก้านะครับก็เหมือนกันครับ เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก กับสามตัวจับให้ที่ หกสี่เก้า นะครับ กับแนวทางก็ เป็นการคิดการคำนวณเนาะก็นำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับเลขเด่น ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ก็เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูตัวที่ผมจะเน้นให้เนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับก็เน้นให้ที่เลขเก้า นะครับ ชุดที่ติดเก้าก็จะเป็นเก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าหก นะครับสามตัวหกสี่เก้า ก็ไปกันต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับก็ออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับผมออก มาดูเลขเด่น เลขเด่นดาวโจนส์วันนี้ผมให้ที่สองกับหนึ่ง ดาวโจนส์ให้ที่สองกับหนึ่ง ส่วนตัวที่ผมจะจับให้นะครับ ก็จับให้ที่ ตัวเน้นก็เอเลขสองนะครับก็จะเป็นสอง สองแปด สองเก้า แล้วก็สองศูนย์ ส่วนเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับหนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ สามตัวผมจับให้ที่ สามหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับดาวโจนส์ ตัวที่เน้นให้เรามาดูตัวเน้นเนาะตัวเน้นก็เลขศูนย์เอ้ยเลขหนึ่งขอไปกับเลขหนึ่ง ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับสามชุด หนึ่งศูนย์กับสามตัวก็ สามหนึ่งศูนย์ ครับกับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์เนาะก็มาตามกันต่อเนาะว่าจะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับแนวทางนะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบแปด เดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะแล้วก็ กาชาดออก ยี่สิบสามนาฬิกาเนาะสามสิบนาทีส่วนดาวโจนส์ก็เลยวันที่สิบแปดไปแล้วเนาะจะเป็นเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ เนาะผลออก ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เข้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ